สวัสดีครับ ลุงนกบอกข่าวเล่าแจ้ง วันนี้ผมจะมาเล่าแจ้งเรื่องการเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศ แต่ละชนิดแต่ละประเภทให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์การใช้งานของเรานะครับ มันมีกี่ประเภทกันล่ะ มันมีหลายประเภทตามที่ผู้ผลิตมีความต้องการให้ผู้ใช้งานได้ใช้ประโยชน์สูงสุดในการเลือกซื้อในการเสียเงินเสียทองไปซื้อแล้วนะครับ อันดับแรกก็คือที่ใช้กันทั่วไปตามบ้านเราที่ท่านเห็นกันโดยทั่วไปก็คือเครื่องปรับอากาศแบบติดผนังนะครับนี่ใช้ตามห้องนอนห้องที่ไม่ใหญ่มากเสียงก็ไม่ดังแล้วก็เราใช้บ่อยมีวิธีการเลือกซื้ออย่างไร ปรับอากาศแบบแขวนใต้ฝ้าหรืออตั้งพื้นนะแขวนก็ได้ติดตั้งก็ได้ให้เหนือบัวมา อย่างนี้ก็เรียกว่า ceiling type floor type นะครับ อันดับที่สามก็คือตู้แพ็กเกจตู้แพ็กเกจก็ตั้งแบบตู้เสื้อผ้าเงี้ยตู้ตัวใหญ่ๆนะลมมันจะดังนิดนึง อันดับสามอันดับสี่คอยเปลือยแขวนในฝ้าสำหรับต่อท่อลมระยะไม่ไกลมากและใกล้ๆ อันดับห้าก็คือ closet type ฝังฝ้าหรือว่าภาษาช่างเขาเรียกกันว่าสี่ทิศทาง อันดับหกก็คือแอร์เคลื่อนที่ อันดับเจ็ดก็คือแอร์หน้าต่างหรือ Window Type จริงๆมันมีอีกหลายอย่างนะฮะ มี วี อาร์ วี วี อาร์ เอฟ มีพวก Cooling พวก Chiller ที่ใช้สำหรับเชิงพาณิชย์ห้างสรรพสินค้าหรืออาคารใหญ่ๆที่ใช้เยอะๆ อย่างนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เรามาแนะนำสำหรับใช้ในที่อยู่อาศัยกันก่อนนะครับ ว่ามีประเภทอะไรกันบ้าง ตามที่ผมได้บอกกล่าวไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ครับเครื่องปรับอากาศสำหรับติดผนังเหมาะสำหรับที่เราใช้ในห้องนอนนะครับ บางยี่ห้อเดี๋ยวนี้เขาก็กำหนดไว้ว่าขนาดพื้นที่เท่านี้ควรใช้แอร์ขนาดกี่ บี ที ยู แต่ทั้งนั้นและทั้งนี้ก็ต้องอยู่ภายในเงื่อนไขที่เขากำหนดหรือว่าที่เขาทดสอบมานะ ไม่ได้เป็นทางการเพียงคร่าวๆเท่านั้นเอง การติดตั้งเนี่ยมันอยู่ที่ความชำนาญการของช่างที่จะไปติดตั้ง ช่างที่ติดตั้งถ้าเป็นช่างมืออาชีพจริงๆเนี่ยข้างบนตัวเครื่องแอร์ภายในห้องเนี่ยมันจะต้องมีความสูงจากเพดานอยู่ประมาณสัก สิบห้า เซนเป็นอย่างน้อยนะฮะ เพราะว่าเวลาเราล้างแอร์แล้วเรา service เนี่ยจะได้ service ง่ายและลมกลับก็จะได้ทำให้แอร์เย็นบางทีถ้าติดชิดเกินไปเนี่ยเวลา service จะจะ service ยากนะครับ สำหรับเครื่องปรับอากาศที่เราใช้กันในห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งอินเวอร์เตอร์เป็นเบอร์ห้าธรรมดา นะมันมีให้เลือกมันมีฟังก์ชันให้เลือกเยอะแยะไปหมด นะครับอินเวอร์เตอร์นี่ก็เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ แล้วก็มีน้ำยา อาร์ สามสิบสอง อาร์ ยี่สิบสอง รุ่นเก่า นี่สำหรับ แอร์แขวนใต้ฝ้านะฮะแขวนใต้ฝ้านี่เหมาะสำหรับ ห้องอาหารหรือห้องโถงใหญ่ๆ เป็นล็อบบี้ของโรงแรมหรือว่า เป็นผับเป็น สถานที่สถานที่ออกกำลังกายนะฮะนี่ก็เป็นแบบสี่ทิศทางฝังฝ้าหรือ closet type แอร์ชนิดต้องบอกกันก่อนนะฮะว่าเวลาติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยเวลา service เนี่ยท่านต้องทำใจนะฮะเพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงกว่าเป็นแอร์ธรรมดาเพราะว่าเวลามีปัญหาเนี่ยมันต้องถ้าเป็นฝ้าแผ่นเรียบเนี่ยอาจจะต้องตัดฝ้าต้องแต่งฝ้าใหม่ทำสีใหม่อะไรเงี้ยนี่ผมจะมีตัวอย่างให้ดูว่าเวลามีปัญหาแอร์รั่วเนี่ยฝังฝ้าเนี่ยต้องถอดต้องยกกันมาทั้งยวงเนี่ยรั่วนิดเดียวอะถ้าไปเข็มเนี่ย เนี่ย ต้องถอดต้องผ่าฝ้าออกมาต้องถอดเครื่องลงมาข้างล่าง การ service จะค่อนข้างยุ่งยาก และค่าใช้จ่ายจะสูง กว่าแอร์ธรรมดา นะครับ แต่ว่าความสวยงามเนี่ยมันมันมาอันดับหนึ่งเลยฮะมันสวยมากเวลาติดแล้วแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแอร์ฝังฝ้าคอยเปลือยนะฮะคอยเปลือยนี่ต้องเป็นช่างที่เป็นชำนาญการโดยเฉพาะจริงๆนะต้องมีทำท่อดักต้องตีปาก ต้องมีผ้าใบสำหรับการสั่นสะเทือนแล้วเวลา แอร์อยู่บนฝ้าเนี่ยเรามองไม่เห็นก่อนจะส่งงานก่อนอะไรเนี่ยต้องตรวจเช็คให้ดีบางที ตัว ท่อน้ำยาช่างเขาหุ้มไม่สนิทหรือรอยต่อของของเนี่ยรอยต่อของท่อทองแดงตัวแฟนนัดเนี่ยถ้าหุ้มไม่สนิทเนี่ยปิดฝ้าเสร็จน้ำรั่วเสร็จเลยฮะต้องรื้อกันเป็นแถวเลย นะต้องรื้อกันเป็นแถวเลย เนี่ยนี่ที่ช่างที่ไปติดตั้งก็ต้องมีความชำนาญเฉพาะเฉพาะทางเลยนะฮะนี่จะเป็น พี ไอ ดี นี่นี่เราก่อนจะติดตั้งเราก็มาเซตว่าเราจะวางกันยังไง วางซ้อนอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ จะตั้งเฉยๆ แล้วก็เวลาทำเสร็จเรียบร้อยก็จะสวยงามแบบนี้ฮะหัวใจ กริวอะไรต่ออะไรพวกนี้จะดูสวยงามเหมาะสำหรับห้องประชุม นะฮะห้องอาหารก็ได้หรือว่าตาม โรงแรมตามอะไรก็ได้ในตัวแพ็กเกจ ที่ตู้ตั้งเมื่อกี้ สำหรับห้องโถงใหญ่ๆแต่เดี๋ยวนี้ก็ คนนิยมกันไม่ค่อย แพร่หลายเลยนะฮะนี่เป็นแอร์เคลื่อนที่สะดวกในการเคลื่อนย้าย จะไปไหนมาไหนเคลื่อนย้ายสะดวกนะสะดวกสบาย ส่วนอีกอย่างนึงก็แอร์หน้าต่าง Windows อันนี้เหมาะสำหรับติดไปกับตู้เลยฮะ ย้ายไปกับตู้ ไปที่ไหนก็เอาไปด้วยติดไปด้วยไม่เป็นไรละได้ง่ายสะดวกสบาย ไม่ต้องมีท่อระบบอะไรไม่ต้องมีอะไรมากมายอยู่ในเครื่องในตัวเดียวกันหมดเลยทั้งคอมเพรสเซอร์ทั้ง ตัวในตัวนอกคอยร้อนคอยเย็นอยู่ในตัวเดียวกันเนี่ย ครับก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับ วิธีเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศแล้วก็การแนะนำ การเลือกซื้อแต่ละชนิดแต่ละประเภทให้เหมาะสมกับการใช้งานของท่านไปเลือกช่างที่มีความรู้ความสามารถมีความรู้เฉพาะทางนะครับอย่าไป เอาช่างที่ไม่ใช่เป็นช่างเฉพาะทางมาติดตั้ง แล้วก็จะมีปัญหาตามมา แล้วจะไปโทษสินค้ายี่ห้อนั้นไม่ดี <laughs> ยี่ห้อนี้ไม่ดีบางทีก็ เครื่องปรับอากาศแต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อเนี่ยกว่าจะออกมาได้นี่มีการผ่าน คิว ซี ต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าเวลามาติดตั้งแล้วแอร์ไม่เย็นแอร์เสียงดังอย่างโน้นอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะอยู่ที่ช่างติดตั้งนะฮะถ้าช่างฝีมือดีๆเนี่ย ปัญหาไม่ค่อยมีอะฮะ แต่ถ้าเอาช่างที่ไม่ใช่เป็นช่างอาชีพไปช่างอื่นมาติดตั้งแอร์อย่างเงี้ยมันก็มีรั่วมีซึมเพราะว่าการติดตั้งแอร์ไม่เหมือนการทำอย่างอื่นนะช่างอย่างอื่นนะมันเป็นช่างเฉพาะทางจริงๆฉะนั้นให้ท่านเลือก ใช้บริการของช่างที่มีความ ชำนาญการเฉพาะด้านนี้จริงๆเลือกเลือกแถวแถวใกล้ใกล้บ้านก็ได้ครับ เวลามีปัญหาก็จะได้สะดวกในการ โทรหาในการติดตามกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะมีคอมเมนต์ท่านถามมาเลยนะผมผมจะตอบให้เท่าที่ ความสามารถผมมีจะตอบให้ทุกทุกท่านด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ลุงนกบอกข่าวเล่าแจ้ง